Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemy.
เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาติดตั้ง ควิกชิพเตอร์ นะครับในรถYamaha R3 นะครับ อันนี้ผมเพิ่งจะทำคลิปเนาะ มาเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะครับ ควิกชิพเตอร์ จากทางร้านผมนะครับ ก็ผมก็จะทำสายไฟแบบตรงรุ่นแต่ละคันไปให้เลยนะครับ ก็ทำให้แบบว่าถอดเสียบได้เลย แล้วก็จะมีขาเกียร์ตรงนี้นะครับ ที่ผมก็จะทำให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันติดตั้งยังไง ก่อนที่จะติดตั้งใน R3 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับรื้อรถให้อยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้รื้อให้มันเห็นคอยนะครับ ลักษณะประมาณนี้ โอเค เราก็ มาดูตรงนี้ด้วยครับผม แป๊บนึงนะครับ R3 เนี่ยพื้นที่การวางกล่องหรือว่าช่องเก็บของข้างหลังเนี่ยมันจะมีน้อย เราก็พยายามค่อยๆแหย่สายไฟครับ ค่อยๆลอดสายไฟลงมา เดี๋ยวผมจะค่อยๆลอดสายไฟลงมานะครับ นี่นะครับสายไฟพอเราลอดเสร็จแล้วอ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้ ผมก็จะเก็บไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ R3 นะครับ แล้วพวกเนี่ยครับชุดสายไฟก็หาค่อยๆเดินมาแถวๆนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินให้ดู ผมก็จะซ่อนๆมาเรื่อยๆนะครับ สายไฟของเราตรงเนี้ยมันจะกันน้ำนะครับ ก็จะมีปลอกหุ้มความร้อนให้อย่างดี ผมก็จะทำไปให้นะครับ ปลอกหุ้มแบบนี้
Okay.
นี่นะครับ เก็บงานให้อะไรให้เรียบร้อยเลย ก็เดินมาเลยนะครับ ผมก็จะเดินสายไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ จะเดินมาอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ แล้วก็ ให้มาดูที่ตรงคอยนะครับสำคัญเหมือนกันที่ตรงคอย แต่ R3 เนี่ยจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าถ้าเกิดเราต่อผิดคอย มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องกล่องหลัก ไม่เหมือนพวก CBR 650 หรือรถปีใหม่ๆนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ต่อผิดคอยนะครับ R3 เนี่ย เน้นย้ำเลย สายไฟของ R3 นะครับ ให้มาดู มันจะมีฝั่งหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นสายไฟเหมือนสายไฟสองเส้นรวมกันนะครับ เห็นไหมครับ ดูดีๆ เห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็ คือ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นสายไฟเส้นเดียว ให้เราต่อสายไฟเส้นนี้นะครับผม เราก็ทำการเก็บสายไฟให้มันเรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็จะใช้เทปพันสายไฟนะครับ หุ้มไว้พันไว้อย่างดี เพื่อกันว่าเวลาเราขับไปแล้วมันมีเกิดอาการหลุดขึ้นมา ถ้ามันหลุดขึ้นมามันจะทำให้รถเราดับ ถ้าไม่ดับก็รถจะมีอาการสะดุดนะครับผม ให้เราตรวจเช็คดีๆตรงนี้นะครับทำไว้ดีๆเลย นี่นะครับเราก็ต่ออะไรเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ ผมก็เก็บสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ <coughs> ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้เราก็ทำการต่อสายไฟชุดระบบตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราจะมาต่อ ทำการต่อสายไฟตรงเกียร์นะครับเซ็นเซอร์เกียร์เนี่ยครับ เราก็เดินสายไฟมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากให้งานเรียบร้อยก็อยู่ที่การเดินสายไฟของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็เดินเข้ามาเลยลอดมาตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ ถ้าเกิดมีดอกกุ้งเราก็ใช้ cable tie นี่ครับรัดไว้เลยนะครับ มันจะได้เป็นระเบียบ สวยๆนะครับ เราก็มาดูที่ขาเกียร์นะครับ ขาเกียร์นี่ผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ให้เน้นย้ำการความถนัดของแต่ละคนนะครับ ว่าชอบสูงชอบต่ำนะครับ ก็คือพยายามให้อยู่ตำแหน่งเดิม เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ไปให้สามารถปรับได้นะครับ ขาเกียร์
Okay.
นี่เราก็ทำการต่อสายไฟไปขาเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปเราก็จะต่อไฟเลี้ยงกล่องนะครับ ไฟเส้นสีแดงเนี่ยให้ต่อเข้ากับไฟท้ายนะครับ ส่วนเส้นสีดำที่ผมทำเป็นห่วงไว้ให้เนี่ยก็ต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับผม พอเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็ประกอบรถที่เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเราก็สตาร์ทแล้วก็ไปลอง test ดู ส่วนตัวกล่องของ shifter นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ปรับความหน่วง ปรับความไวของ shifter อะไรได้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิว R3 ใส่ quickshifter tayaka นะครับเพิ่งเสร็จไป ก็จากคลิปที่แล้ว มาเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะ อันนี้ก็ ร้านอู่ตาหม่ำเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ รถเดิมๆเหมือนเดิม โอ้เสียงท่อโคตรดังเลย ไปครับเดี๋ยวไปลอง R3 กัน เอ้า <laughs> โอ้บรรยากาศ เหมือนมันหนาวอ่ะเสื้อกันหนาวผมไม่ได้ใส่มาด้วย เดี๋ยวไปลองใกล้ๆกันแล้วกันเนาะ
Okay.
โอ้ท่อคันนี้ดังมากเลย โอ้มันเลย เดี๋ยวผมจะลองพาเล่น pit lane ดูเหมือนเดิมนะครับ pit lane ตัวนี้จะแบบงัดเกียร์เอานะ <laughs> หมดแยกเตน นิ่มเหมือนเดิมครับผม smooth ดี เดี๋ยวผมจะไปวนรอบหนึ่งนะแล้วก็กลับอู่เลย
Okay.
หนาวมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ แล้วก็ช่วงเวลาประมาณเย็นๆ5 โมง 6 โมงนี่ก็จะดึก เกือบดึกแล้วเกือบค่ำแล้ว ไป โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย อันนี้น้องเข้ามานอนอะไรเนี่ย <laughs> โอ้หนาว บรรยากาศก็กำลังดีนะครับ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, it's legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You may see the rest. I just want to what I know. Everybody else just watch me.
Go, you can take a test and watch me go. This is my quest, I'ma make it own it. Call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though I ain't gonna lie, life's tough. Trying to get by, life's tough. Trying to work right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, 'cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end. No. Been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so I don't repeat history. And people are meant to me, they don't want a victory. Bad enough to be to see, they rather just leave it be. It's journey, I've been here since 19, working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning, all this passion hurts me. I take action working, writing down these words.
ยาวมาก
When we were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never runs off.
So far, play your guitar, you show me your heart. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, or in when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.
It's too late now. I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be.
And how careless we could be. And how careless we could be. Late nights, long fights, it felt right. We were alive, we would go out, it was so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend away. We were careless, we were fearless, we were reckless. Time was precious.
โอเคครับก็ขอบคุณมาก ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ควิกชิพเตอร์ tayaka by อู่ตาหม่ำรอนานการช่าง สวัสดีครับ